بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านพี่น้องครับเรายังอยู่ในเรื่องนะครับ ฮุกกลมต่างๆของการเป็นอิหม่ามนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเราพูดกันมาถึงตรงวิธีการ คัดเลือกอิหม่ามนะว่าใครมีสิทธิ์มากที่สุดหรือใครสมควรที่สุดกับตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้นะครับก็คือตำแหน่งอิหม่ามนะครับเราบอกว่า คนที่อะไรครับคนที่สมควรได้รับตำแหน่งนี้มากที่สุดนะคนที่ถูกคนที่จะสุขเสนอให้ทำหน้าที่นี้ที่สุดก็คืออันดับแรกเลยก็คือคนที่อ่านกุรอานได้ดีที่สุดนะ คำว่าอ่านกุรอานได้ดีที่สุดนี้นะครับก็อย่างที่เราบอกมาเมื่อครั้งที่แล้วว่าต้องหมายถึงอ่านกุรอานดีแล้วยังไม่พอนะครับต้องมีความเข้าใจด้วยนะครับต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดด้วยอย่างน้อยที่สุดก็คือต้องมีฟิกเกี่ยวกับเรื่องละหมาดนะฟิกเนี่ยมันมันบะฮรุนเลยนะมันกว้างใหญ่ไพศาลเลยแต่ว่าคนที่จะเป็นอิหม่ามนั้นเนี่ยนะครับนอกจากอ่านดีแล้วจะต้องมีฟิกมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการละหมาดด้วยนะ อันดับที่สองถ้าหากว่ามีอ่านดีเท่ากันนะครับก็เลือกอะไรครับคนที่มีความรู้นะครับในเรื่องของศาสนาโดยรวมนะครับมากที่สุดนะครับ รู้สุนนะห์นะครับ มากที่สุดก็คือมีความเข้าใจในศาสนามากที่สุดนะครับแล้วเราก็ ทิ้งไว้ตรงแค่สองเอ่อ สองลำดับนี้นะครับต่อไปวันนี้เรามาอ่านต่อนะครับเชคซาลิมฟาซานพูดต่อนะว่า ฟาอิซัสตะวานะครับฟิลฟิกฮิวัลกิรออะตินะ กุดดิมัลอักดะมุฮิจเราะตัน วัลฮิจเราะตุ ลินติกาลุมินบะลดิชชิรกิอิลาบะลดิลอิสลามแล้วเมื่อพวกเขานะครับ มีความเท่ากันในเรื่องของการฟิกและก็ในเรื่องของการอ่านนะ ก็คือดีเท่ากันอ่านดีเท่ากันมีความรู้ความเข้าใจเท่ากันนะครับแยกแยะไม่ออกเลยนะครับ กุดดิมัลอักดะมุฮิจเราะห์ก็ให้เอาคนที่อะไรครับ มีการอพยพมาก่อนนะครับอพยพมาก่อนแล้วก็การอพยพในที่นี้หมายถึงการย้ายจาก เมืองแห่งชิริกไปสู่เมืองของอิสลามการย้ายจากเมืองที่มีการตั้งภาคีไปสู่เมืองของอัลอิสลามนะครับ อันนี้ก็คือลำดับที่สามในการเลือกนะครับ อันดับที่หนึ่งอ่านดีที่สุดอันดับที่สองมี ฟิกมากที่สุดนะครับ อันดับที่สามนะครับอพยพมาอยู่ก่อนนะครับมาสู่รัฐอิสลามก่อนหรือบ้านเมืองของอิสลามก่อนนะครับ ฟาอิซัสตะวฟิลกิรออะติวัลฟิกฮิวัลฮิจเราะติกุดดิมัลอักบรุซินนันนะครับ แล้วถ้า พวกเขาเท่ากันอีกนะทั้งในเรื่องของการอ่านทั้งในเรื่องของฟิกเรื่องของความเข้าใจศาสนาทั้งในเรื่องของการฮิจเราะห์การอพยพโยกย้าย กุดดิมัลอักบรุซินนันก็ให้อะไรครับ เสนอคนที่มีอายุเยอะที่สุดนะครับก็คืออะไรครับเอาคนอาวุโสที่สุดนะครับมีวัยวุฒิมากที่สุดนะครับแก่ที่สุดพูดง่ายๆในบุคคลเหล่านี้นะครับ หรือเขาลีฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวเอาไว้ว่าวัลยะอุมมะกุมอักบารุกุมและจงให้คนที่มีอายุเยอะที่สุดในหมู่พวกท่านนั้นเป็นอิหม่ามนำพวกท่านมุตตะฟะกุนอะลัยฮิลิอันนะกิบารัสซินนิฟิลอิสลามิฟะดีละตุนเพราะ ความอายุเยอะนั้นในอิสลามถือว่าเป็นคุณค่าเนี่ยเป็นคุณค่าและความประเสริฐเนี่ยเพราะฉะนั้นคนแก่ในอิสลามเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ ไม่ใช่คนที่ สังคมจะต้อง ประณามหรือไม่ใช่คนที่สังคมจะดูดายดูถูกว่า แก่แล้วหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ ไม่มีประโยชน์อันใดแล้วนะครับไม่ใช่นะอิสลามถือว่าคนแก่อิสลามนั้นให้เกียรติคนแก่มากๆเลยนะครับแล้วก็คนมุสลิมทุกคนนั้นยิ่งเจอคนแก่มากเท่าไหร่ก็ต้องต้องระวังนะครับต้องปฏิบัติกับเขาอย่างอย่าง เคารพนับถืออย่างทนุถนอมอย่างเมตตาสงสารนะครับที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเพราะว่า ในอิสลามนั้นความแก่ถือว่าเป็นฟาดีละถือว่าเป็นความประเสริฐนะคนที่ยิ่งแก่มากเท่าไหร่ในอิสลามถือว่าเขาโชคดีนะ เพราะว่า คนที่ อายุยิ่งเยอะเท่าไหร่เท่ากับเขาได้สั่งสมความดียิ่งมากเท่านั้นมากมากเท่านั้นนะครับ ถือว่าอันนี้เป็นคุณค่าและความประเสริฐของตัวเขานะครับที่คนที่อายุน้อยหรืออายุสั้นไม่ไม่ไม่มีโอกาสแบบเขานะครับ วะลิอันนะฮูอักรบุอิลัลคุชูอ วะอิจาบะติดดุอาและเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่นำไปสู่การคุชัวความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการได้รับการตอบสนองการขอดุอามากกว่าเพราะว่าคนแก่ที่ผ่านโลกมามากเนี่ย จิตใจก็ยิ่งจะสงบนิ่งมากนะครับ มีความมั่นคงมากเมื่อคนที่นะครับ ผ่านโลกมามากมีจิตใจสงบมีความมั่นคงนะครับแล้วก็สามารถที่จะตัดกิเลสตัณหาต่างๆได้นะ มากกว่าคนหนุ่มๆเนี่ยนะ การขอดุอาของเขาก็น่าจะได้รับการตอบรับหน้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่านะครับ วัดดะลีลุอาลาอาลาฮาซัตตัรตีบแล้วก็หลักฐานที่มาสนับสนุนยืนยันถึงการเรียงลำดับแบบดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ ก็คืออัลฮะดีษุลลซีรอวาฮุมุสลิมุนอันอบีมัสอูดินิลบัดรี รอฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลก็คือหะดีษที่ท่านอิหม่ามมุสลิมได้บันทึกไว้นะครับจากรายงานของอบูมัสอูดอัลบัดรีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่านะครับยาอุมมุลกอมะอักรออุฮุมลิกิตาบิลลาห์ จะนำ ละหมาดกลุ่มชนก็คือคนที่อ่านกิตาบุลลอฮ์ได้ดีที่สุดในหมู่พวกเขานะครับ คนที่จะอ่านคนที่จะนำเป็นอิหม่ามนำละหมาดกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดนั้นก็คือคนที่อ่านกิตาบุลลอฮ์อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ได้ดีที่สุดฟะอินกานูฟิลกิรออะติซาวาอันฟะอะละมุฮุมบิสซุนนะห์แล้วถ้าพวกเขามีความเท่าเทียมกันมีการ ทัดเทียมกันในเรื่องของการอ่านก็จงให้คนที่มีความรู้ซุนนะห์ที่สุดนะครับ ในหมู่พวกเขานะครับเป็น ฟะอินกานูฟิสซุนนะติซาวาอันฟะอักดะมุฮุมฮิจเราะห์ แล้วถ้าพวกเขามีความทัดเทียมกันในเรื่องของซุนนะห์ก็จงให้คนที่มีฮิจเราะห์ มาก่อนนะครับ อพยพมาก่อน ฟะอินกานูฟิลฮิจเราะติซาวาอันฟะอักดะมุฮุมซินนันนะครับแล้วถ้านะครับ แล้วถ้า การฮิจเราะห์ของพวกเขาและถ้าพวกเขานะครับเท่าเทียมกันทัดเทียมกันในเรื่องของการฮิจเราะห์ก็จงให้คนที่มีอายุนะ แก่ที่สุดนะครับอันนี้คือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะที่เป็นหะดีษที่มีอยู่ทั้งในซอฮีฮ์บุคอรีแล้วก็มุสลิมเลยนะครับที่อธิบายถึง ตัรตีบนะครับ การเรียงลำดับแบบนี้นะครับกล่าวชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า ฟะกัดดะมันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บิลฟะดีละติบิลอิลมิบิลกิตาบิวัสซุนนะติ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ให้ คุณค่าแก่ความรู้ ในกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ มาก่อน ฟะอินิสตะวาฟิลอิลม กุดดิมาบิสซับกีอิลัลอามัลิศศอลิฮ์แล้วถ้า เขาเท่าทัดเทียมกันในเรื่องของความรู้ ก็ให้สิทธิ แก่คนที่ทำอามัลซอและห์มาก่อนนะก็คือคนที่มีโอกาสได้ทำปฏิบัติการงานที่ดีมาก่อนนะครับ วะกุดดิมัสซาบิกุบิคติยาริฮิอิลัลอามัลิศศอลิฮิ วะฮุวัลมุฮาจิร อะลามันซะบะกะบิคัลกิลลาฮิวะฮุวะกิบารุสซิน และ คนที่เนี่ย มาก่อนนะ โดยการ ที่เขาทำอามัลซอและห์นะด้วยกับการเลือกของเขาเองนะ พวกเขานั้นอะไรครับได้สิทธิ์ก่อนคนคนคนนี้ก็คืออะไรครับคนที่อพยพนะครับได้สิทธิ์ก่อนคนที่มาก่อนในการสร้างสรรค์ของอัลลอฮ์ซึ่งก็คือคนที่มีอายุเยอะนะครับ อินตาฮาสิ้นสุดคำพูดของ ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับพี่น้องฟังผมแปลทีละตัวแล้วอาจจะงงนะครับถ้าเรามาเรียบเรียงใหม่ก็คือว่า ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกว่า หลักการอิสลามเนี่ยให้ค่ากับคนที่มีความรู้ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เนี่ย มากกว่าอันอันอื่นๆเลยนะครับ แล้วก็ คือคือถ้าถ้าคนต่างวัยต่างอะไรกันแล้วเนี่ยนะต่อให้คนคนหนึ่งอายุเยอะด้วยนะคนหนึ่งอายุหกสิบนะ แต่คนหนึ่งอายุแค่ยี่สิบ แต่คนคนอายุยี่สิบเนี่ยมีความรู้ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์แตกฉานนะ แต่คนอายุหกสิบไม่ไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยนะแค่ละหมาดเป็นเท่านั้นเองนะท่องจำกุรอานได้นะ บ้างนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับความรู้ในกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์นั้นมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ค่ากับคนที่ทำดีมาก่อน คนที่มีโอกาสทำความดีมาก่อนก็คือ คนที่อพยพมาสู่รัฐอิสลามก่อนนะครับ ก่อนคนที่อะไรครับ เอ่อก่อนแม้กระทั่งคนที่มีอายุเยอะนะครับเพราะว่าคนที่มีอายุเยอะนั้นอาจจะเข้ารับอิสลามในภายหลังนะครับ ก็ให้ค่ากับคนที่ทำความดีมาก่อนนะครับเข้ารับอิสลามก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเรียงตามลำดับนะครับไปนะครับ ตรงจุดนี้คือการอะไรครับการ เลือกนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับมีกี่ step ด้วยกันพี่น้องมาย้อนใหม่นะครับอันแรกเลยก็คืออะไรครับ อ่านดีก่อนอันที่หนึ่งนะอันที่สองนะครับมีความรู้ในซุนนะห์นะครับ อันที่สามนะครับ ก็คือคนที่อพยพมาก่อนนะ แล้วก็อันที่สี่นะ ถึงจะเป็นอะไรครับคนที่มีอายุเยอะนะครับ อันนี้คือการเรียงตาม step ตาม step นี้นะครับ อ่าน อ่านดีนะ แล้วก็มีความรู้นะครับ แล้วก็ อพยพโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ก่อนนะครับ มาอยู่ในบ้านเมืองของอิสลามก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะอายุนะครับ อันนี้คือตามที่ท่านเชคซอลาห์บินฟาวซานเรียงนะครับตามที่เราได้อ่านกันมานะครับ ก็เพราะฉะนั้นการ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหรือการที่คนในมูเกมเนี่ยเวลาจะคัดสรรนะครับก็ต้องอะไรครับนึกถึง เอ่อนึกถึง มาตรวัดนะครับ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางเอาไว้นะครับว่าเวลาเราจะคัดสรรคนที่ขึ้นมาเป็นอิหม่ามนะครับนำคนในมูเกมทั้งมูเกมเลยเนี่ยแล้วก็เขาจะต้องอยู่ในตำแหน่งนี้ไปอีกนานเนี่ยก็จะต้องเรียงตามลำดับนี้นะครับอย่าได้ เอา อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอันขาดนะเพราะว่าหลายๆที่นั้นเลือก เพราะสาเหตุปัจจัยอื่นนะครับอาจจะเลือกเพราะอะไรครับ ฉันต้องเป็นอิหม่ามเพราะว่าฉันเป็นคนสร้างสุเหร่านี้นะครับพี่น้องจะเอาดุนยาหรือเอาอาคิเราะห์ครับ นะครับ ถ้าเอาดุนยาพี่น้องก็ได้ดุนยาไปเต็มๆนะครับแต่ว่าในในโลกอาคิเราะห์นะ พี่น้องจะไม่ได้อะไรเลย นะครับ เพราะคนที่เขาละหมาดตามหลังท่านนะครับเขาจะไม่รู้สึกพอใจเลยนะถ้าหากว่ามีคนอื่นที่ดีกว่าท่านนะครับ เพราะฉะนั้นคนในมุเกมก็จะต้องเลือกนะหรือบางคนเลือกเลือกเพราะ พี่น้องของตัวเองญาติความเป็นญาตินะ บางที่นะครับเวลาเลือกนะอันนี้คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่น่าเศร้าโศกเสียใจนะครับ ก็คือเลือกอิหม่ามนะพอฝ่ายตัวเองแพ้ ไป สร้างมัสยิดนะครับ อยู่อีกคนละฝั่งถนนนะครับ เพราะว่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีตัวอย่าง จากบรรดาผู้รู้เองที่เป็นคนทำนะครับ คนที่ติดตามคือคนที่เป็นเลี้ยวล้อนิยมชมชอบในผู้รู้ท่านนั้นก็เลยเอาอย่างมั่งพอฝ่ายตัวเองแพ้ทั้งทั้งที่มัสยิดนั้นเดิมนั้นก็เป็นซุนนะห์นั่นแหละนะครับไม่ใช่บิดาไม่ใช่อะไรเลยนะครับ พอฝ่ายของตัวเองแพ้ก็ไปตั้งนะครับ มัสยิดอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนไปไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผิดพลาดนะครับในสังคมมุสลิมที่เอาอารมณ์มาเป็นการ เลือกนะมาเอาอารมณ์ในการมาในมาในการตัดสินปัญหานะครับโดยที่ไม่ได้เลือกนะ จาก ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาตรฐานเอาไว้นะแต่เลือกเพราะนะครับ ประชาธิปไตยเราเราเอาระบบของประชาธิปไตยมาครอบงำในเรื่องของศาสนานะครับเอาประชาธิปไตยมาเหนือศาสนานะครับ ต่อไป วะฮุนากะ วะฮุนากะอิอติบารอตุนวะฮุนากนะแล้วก็ยังมีอิอติบารอตุนยังมีอะไรครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกหลายๆอย่างยุกัดดะมุอัศฮาบุฮาฟิลอิมามะอะลามันฮะฎรวะลากานะอัฟฎละมินฮุนะ ที่ บรรดาคนที่มีนะครับ สาเหตุปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับจะต้องได้รับการนะ เสนอให้นำ ทำหน้าที่เป็นอิหม่ามนะ ต้องต้องได้รับการนำเสนอก่อนอะไรครับ ก่อน คนที่มาร่วมละหมาดถึงแม้ว่า เขาจะ ประเสริฐกว่าคนคนนั้นนะ ก็คือยังมี แง่มุมอื่นอีกนะครับที่เราต้องคำนึงถึงจากที่เราได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะยังมีแง่มุมอื่นๆอีกที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับก็คือ ถึงแม้ว่าอะไรครับ คน ถึง ถึงแม้ว่า จะดีกว่านะก็คือ แง่มุมอื่นนะที่เราต้องคำนึงถึงแล้วไอ้แง่มุมเหล่านี้เนี่ยเนี่ยไอ้คนที่มีมีสาเหตุปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมีคนอื่นที่ดีกว่าเขาแต่เราก็ต้องให้น้ำหนักกับเขาเนี่ยวะฮียะมีอะไรบ้างครับ อันที่อันดับที่หนึ่งอาวลันอิมามุลมัสยิดิรรอติบุ อิซากานะอะฮลัลลิลอิมามะเนี่ย ก็คืออิหม่ามมัสยิดที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นทางการนะครับ อิซากานะอะฮลัลลิลอิมามะถึงแม้ว่า อิหม่าม ที่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะถ้าเขาคู่ควรกับตำแหน่งอิหม่าม ลัมยะยุซอันยะตะกัดดะมะอะลัยฮิฆอยรุไม่อนุญาตให้คนอื่นจะมา นำหน้าเขามาอยู่เหนือเขานะ วะลากานะอัฟดะละมินฮูถึงแม้ว่าคนอื่นนั้นจะประเสริฐกว่าเขาอิลลาบิอิซนินะนอกจากด้วยกับ อนุญาตของเขานอกจากด้วยการอะไรครับการยินยอมของเขานะอันนี้ก็เป็น อะไรครับ เมื่อเราพูดถึงคนที่มี มีสิทธิ์นะ ที่จะได้รับการโหวตเสียงก่อนนะหรือได้รับการเลือกนะ ตามสเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่นะตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนะนำแล้วเนี่ยนะครับ มันยังมีแง่มุมอื่นอีกนะครับ ที่เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังว่าอย่าได้เถนตรงนะกับไอสิ่งที่เราอ่านมาทั้งหมดนี้นะครับก็คือในกรณีที่เป็นอิหม่ามที่เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นทางการอยู่แล้วนะ แล้วเกิดคนอื่นมาแล้วคนอื่นนั้นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับ สมมุติว่าเขามีอิหม่ามอยู่แล้วนะอิหม่ามเขาได้รับการแต่งตั้งอยู่แล้วอิหม่ามนี้ก็ไม่ได้เรียนอะไรมากนะครับก็แค่อ่านกุรอาน อ่านกุรอานเป็นนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่นะได้นะครับ ก็ถือว่าได้ใช้ได้ในระดับหนึ่งก็ถือว่าดีนะไม่ผิดพลาดนะครับ แล้วมีคนอื่นที่สมมุติอาจจะเรียนสูงกว่านะจบเมืองนอกเมืองนามานะ ตรงนี้ไอ้คนที่เรียนสูงกว่าหรือว่าดีกว่านะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ไปทำหน้าที่อิหม่ามตรงนั้นแล้วก็จะมาอ้างว่ายาอุมมุลเกามะอักเราฮุมลิกิตาบิลละคนที่จะทำหน้าที่เป็นอิหม่ามนั้นก็คือคนที่อ่านได้ดีที่สุด อ้างไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันเกิดฟิตนะห์แน่นอนนะครับ มันจะเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายตามมาอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากว่าอะไรครับเขาจะ อนุญาตก็คือเขาเสนอเราเองนะสมมุติเราดีกว่าเขานะแล้วก็จับพลัดจับผลูไปนะครับ ไปในมุเกมหนึ่งเนี่ยที่คนเขารู้จักเราแล้วเขาก็เชิญเราขึ้นเป็นอิหม่ามอันนี้โอเคนะครับทำได้แต่ถ้าคนท้องที่เขาหรือในสุเหร่านั้นเนี่ยเขามีอิหม่ามประจำอยู่แล้วนะครับ เราอย่าได้เสนอตัวเองเป็นอันขาดนะครับเราก็เป็นมะมูมเขานะครับถึงแม้ว่าเราจะดีกว่าเขาประเสริฐกว่าเขามีความรู้มากกว่าเขามีความเข้าใจในภาษาอาหรับแตกฉานกว่าเขานะครับอ่านกุรอานแล้วสามารถเข้าใจความหมายของอัลกุรอานนะหรือทั้งทั้งที่อิหม่ามนั้นอ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรเลยอ่านเหมือนนกแก้วนกขุนทองเท่านั้นเองเพราะเขาไม่ได้เรียนนะ แต่จากนั้นก็ตามนะครับ เขาเป็นอิหม่ามเรียกว่าอิหม่ามรอติบอิหม่ามที่ได้รับการแต่งตั้งได้รับการยอมรับจากคนในมุเกมก็ต้องให้สิทธิแก่เขานะครับ ซานียันอันที่สอง ซอฮิบุลบัยติอิดากานะยัสลุฮุลิลอิมามะ อันที่สองอะไรครับเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเขา เหมาะที่จะเป็นอิหม่ามนะ ก็คือเจ้าของบ้านอ่านกุรอานได้ได้ถูกต้องได้ดีนะครับไม่มีผิดเพี้ยน นะถึงแม้ว่าจะอ่านได้น้อยก็ตามนะครับ ถ้าเราเป็นแขกไปนะ อย่าได้ วางตัว ใหญ่โตหรือว่ามีความรู้นะ แต่ว่าจงทำตัวเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน นะครับ แล้วก็ต้องสำนึกอยู่เสมอว่าเจ้าของบ้านนั้นมีสิทธิ์ก่อนนะพอถึงเวลามาก็อะไรครับ เราก็อยู่ของเราอย่างปกตินะทำตัวอ่อนน้อมนะครับ นะแล้วก็ ให้เขาทำหน้าที่เป็นอิหม่ามเราเพราะว่าเขามีสิทธิ์มากกว่าเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ลัมยะยุซอันยะตะกัดดะมะอะลัยฮิอะฮัดุนฟิลอิมามะอิลลาบิอิซนิไม่อนุญาตให้คนหนึ่งคนใดนะครับ เสนอหน้านะเป็นอิหม่ามนำคนที่เป็นเจ้าของบ้านนอกจากด้วยกับการยินยอมของเขานะ อันนี้ก็เป็น กรณีที่สองนะครับซาลิซันนั้นที่สามอัสซุลตอนวะฮุวัลอิมามุลอาซอมเอานาอิบุ ซึ่ง เนี่ยคำว่าซุลตอนในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่าหมายถึงอัลอิมามุลอาซอมหมายถึงอิหม่ามสูงสุดหรือตัวแทนของเขาเป็นอิหม่ามสูงสุดก็คือคนที่เป็นคอลิฟะห์นะเป็นผู้นำระดับประเทศนะหรือตัวแทนของเขาฟาลายะตะกัดดะมุอะลัยฮิอะฮัดุนฟิลอิมามะห์ดังนั้นนะ คนหนึ่งคนใดอย่าได้นำนะครับเสนอหน้าขึ้นไปเป็นอิหม่ามนำพวกเขาโดยเด็ดขาดอิลลาบิอิซนีนอกจากด้วยการยินยอมของซุลตอนคนนั้นหรือตัวแทนของซุลตอนคนนั้นนะครับ อิดากานะยัสลุฮุลิลอิมามะถ้าหากว่าสุลต่านคนนั้นหรือว่าตัวแทนของเขานั้นเป็นคนที่เหมาะที่จะเป็นอิหม่ามได้ก็คืออ่านกุรอานได้ดีนะในระดับหนึ่งนะครับสามารถที่จะทำหน้าที่ได้นะครับ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะไป เสนอหน้านะครับหรือนำหน้านะครับ วัดดะลีลุอะลาตักดีมิอัศฮาบิฮาซิฮิลิอติบารอติอะลาฆอยริฮิมมารอวาฮุอบูดาวูดะมินกอลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ และหลักฐานที่จะยืนยันการที่เราจะต้อง ให้สิทธิแก่คนที่นะฮะมี เอ่อมีสาเหตุปัจจัยเหล่านี้นะ ที่เราต้องให้สิทธิแก่พวกเขาก่อนนะก่อนคนอื่น ก็คือ สิ่งที่ท่านอบูดาวูดนะ ได้บันทึกเอาไว้นะครับจากคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะมินกอลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ว่าลายะอุมมันนัรรจุลุรรจุลาฟีบัยติฮิวะลาฟีซุลตานิฮิอิลลาบิอิซนิ คนหนึ่งคนใดอย่าได้เป็นอิหม่ามนำอีกคนหนึ่งในบ้านของเขาหรือใน อาณาเขตของเขานอกจากด้วยกับ อนุมัติของเขานะ วะฟีซอฮีฮิมุสลิมและก็ใน ซอฮีฮ์มุสลิมบอกว่า วะลายะอุมมันวะลายะอุมมันนัรรจุลุรรจุลา ฟีบัยติฮิ วะลาฟีซุลตานิฮิอิลลาบิอิซนินะ และคนหนึ่งคนใดนะ อย่าได้ นำ เป็นอิหม่ามนำละหมาดอีกคนหนึ่งในบ้านของเขา และ อย่าได้นำใน อาณาเขต ของเขานอกจากด้วยกับ อนุมัติของเขา วะซุลตานุฮูมะฮัลลุวิลายะติฮิเอามายัมลิกุฮูและ อาณาเขตซุลตานของเขาในที่นี้คือสถานที่ที่วิลายะตีก้าใต้การปกครองของเขาหรือสิ่งที่เขาครอบครองนะหรือสิ่งที่เขาครอบครองเพราะฉะนั้นซุลตานในที่นี้นะครับ สิ่งที่เขาอะไรครับ ปกครองนะหรือสิ่งที่เขาครอบครองนะ กอลัลค็อตตอบียู ท่านอิหม่ามค็อตตอบีกล่าวว่า มะนะฮูอันนะซอฮิบัลมันซิลิเอาลาบิลอิมามะติฟีบัยติฮิอิซากานะมินัลกิรออะติอวิลอิลมิบิมะฮัลลินยุมกินุอันยุกีมัสศอลานะความหมายดังกล่าวนี้หมายความว่าเจ้าของบ้านนะครับ มีสิทธิ์ที่จะเป็นอิหม่ามในบ้านของเขามากกว่าถ้าเขา มีความสามารถในการอ่านแล้วก็มีความรู้พอสมควรที่จะทำการละหมาดได้นะ وإذا كان إمام المسجد قد ولاه السلطان أو نائبه أو اتفق على تقديمه أهل المسجد فهو أحق นะ และถ้า อิหม่ามของมัสยิดอิหม่ามมัสยิดนั้นได้รับการแต่งตั้งจาก สุลต่านได้ได้รับการแต่งตั้งจาก เจ้าเมืองหรือตัวแทนของเจ้าเมืองหรือชาวมัสยิดนั้นพร้อมใจกัน เสนอเขาให้ทำหน้าที่เขาก็มีสิทธินะ มากกว่าคนอื่นฟะฮุวะฮักกุนะ ลิอันนะฮาวิลายะตุนคอซอเพราะนี่เป็นวิลายะนะครับ เป็นขอบเขตของความรับผิดชอบที่จำกัดเฉพาะวะลิอันนัตตะกัดดุมะอะลัยฮิยุซีอุซซันนะบิฮิวะยุนัฟฟิรุอันฮุและเพราะว่าการที่เราไป ตัดหน้าเขานะครับนั้นเป็นการทำให้คนอื่นมองเขาในแง่ลบแล้วก็เป็นการทำให้คนอื่นนั้นนะครับ ทิ้งเขานะครับไม่ให้ความสำคัญกับเขานะครับอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็คำนึงถึง สาเหตุปัจจัยต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับอย่าเอาแค่หะดีษบางต้นแล้วก็ละทิ้งหะดีษอีกบางต้นนะครับเพราะจะทำให้เรานั้นเกิดฮุกกลมนะตัดสินหลักการของศาสนาผิดๆได้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.